วันนี้นะครับ
มี surprise แม่นะครับวันเกิดแม่นะครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภา
วันเกิดแม่
ทำงานตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่ตีห้าตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยว
เอ้ยดูเวลาหน่อยเร็ว แม่ยังไม่รู้แม่ยังไม่รู้
หกโมงสี่สิบห้านาที
หกโมงสี่สิบห้าที่เราจะไป surprise แม่กันนะคะ
น้องน้อง
Happy birthday to you Happy birthday. ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาออกมาตรงนี้แหละประตูรออยู่ตรงนี้แหละรอยืนให้เร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ลูกไพร surprise
ขอให้
ไอ้บุญฟัดบอกบุญฟัดเข้ามาหน่อยสิแม่ไม่สนใจลูกเลย
Happy birthday แม่ขอให้มีความสุข
ไอ้เย่ โอ้ย อันนี้นะนี่คือของขวัญนะ นี่ไงยาพารานี่ไงเซตามอนอ่ะ
เนื้อ
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยของขวัญนะเนี่ยอ่า ยาพาราเซตามอน
เปิดข้างในดิ
เอออะไรเหรอ โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวดูนี่ ข้างในนี่ ข้างในมากๆอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โอ้
หนึ่งอันเนี่ย
เอ้ยดูดูสิ ไอ้ยา โอ้ นับสินับสิเท่าไหร่เท่าไหร่ นับสิ เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ เงินไทยเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ thank you
ไอ้ยอ และแล้ว surprise วันเกิดของพี่ฟาร์มนะคะ เจ้าแม่แห่งฟาร์ม Cordoma ก็ผ่านไปนะคะ เราก็มากินเค้กต่อ อ๋อ
ทุกคนไปไหนล่ะ
อร่อย
อยู่เดินไหนไม่รู้ ที่ผมเรียกแล้วเขาบอกว่าเออรู้แล้ว
ขอบคุณนะคะสำหรับวันเกิด เอ้ย เค้กวันเกิด
อืม
ขอบคุณนะคะเจ้าภาพสำหรับเค้กวันเกิด
บ๊ายบาย ยังเลยทุกคนไป